ครับเรื่องต่อไปนะครับ Never Ending ครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเชิญมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันครับยินเชิญเลยนะครับ
ครับก็สวัสดีครับ ผมชื่อพีรพงษ์ อมรกุลเดชครับ ชื่อเล่นชื่อพีนะครับ มาจากมหาลัยศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์ครับภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ ก็ผลงานที่ส่งเข้าประกวดครั้งนี้เป็นผลงาน Thesis เป็นแอนิเมชัน 3D นะครับ ชื่อเรื่องว่า Never Ending แนวความคิดของเรื่องจะมาจาก ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ผมก็เลยจับคำนี้มาแล้วก็มาแต่งเป็นเรื่องราว โดยที่ มนุษย์นั้นเกิดมาอย่างแรกที่ต้องการคือปัจจัยสี่แต่เมื่อเรามีปัจจัยสี่ครบแล้ว เราก็จะเริ่มแสวงหา สิ่งต่างๆ เพื่อมาตอบสนองความต้องการของเรา และปัจจัยที่ใช้มันก็คือทรัพยากรธรรมชาติครับ ผมก็เลย สร้างเรื่องราวที่น่ารักแล้วก็แฝงมุกตลกแล้วก็เสียดสี เรื่องของความต้องการของมนุษย์เข้าไปครับ แล้วก็ผมหวังว่าแอนิเมชัน เรื่องนี้จะให้แง่คิดเรื่องของการ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดนะครับ แล้วก็ลดความต้องการของตัวเรา ถ้าเกิดสิ่งต่างๆที่มันไม่จำเป็น ถ้าเราสามารถลดได้ เราก็สามารถช่วยโลกเราได้ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นคนอื่นนี่เขาไม่เกี่ยวกับ ICT เรามาเป็นมัธนศิลป์มัธนศิลป์ที่สอนแอนิเมชันด้วยเหรอครับ
ก็จริงๆมัณฑนศิลป์จะไม่ได้มีสาขาโดยตรงครับส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ภาพประกอบกราฟิก
ครับ
หรือว่า ทำถ่ายหนังอะไรก็มีนิดหน่อยครับโดย
ครับ
การที่ผมเริ่มสนใจแอนิเมชันก็เมื่อตอนปี 3ครับ แล้วก็
ปี 3ตอนนี้ก็คือปี 5หรือ
ปีนี้คือปี 4 ครับจบ
ปี 4โอ้ปีเดียวเอง
ครับก็คือ
ครับ
มาเริ่มสนใจตอนปี 3แล้วก็คือต้องศึกษาเองด้วย
อือฮึ ครับ
ครับ แล้วก็สอบถามพวกรุ่นพี่หรืออะไรที่เขาอยู่
ทำแล้วอยู่ๆเกิดมาสนใจได้ไงครับไปเจอแรงบันดาลใจไอดอลการ์ตูนที่ชอบหรือเรื่องอะไรยังไงครับ
วงการนี้ ก็คือตอนเด็กผมชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วชอบดู
ครับ
title เกมก็เลยอยากทำแต่ว่า
อืม
ตอนมาสอบเข้าผมชอบวาดรูปผมก็เลยมาเข้าคณะนี้แล้วก็
ครับ อือฮึ
มันไม่มีสอนแอนิเมชัน
อ๋อก็ซิ่วสิ
ผมก็เลยต้องศึกษาเอง
ซิ่วแล้วไปลงเรียน ICT
ครับ
อ๋อก็เลยมาเลือกเรียนเริ่มสนใจแอนิเมชัน
ใช่ก็เลยต้องมาศึกษาเองครับ
อ๋อครูพักลักจำเอาเองนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรยังเปิดสอนใช่ไหมจบคณะนี้ไปเรียนคณะหนึ่งได้ใช่ไหม ICT เปิดรับสบายนะ
ครับ
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
นะครับได้ครับเดี๋ยวเราไปชมภาพยนตร์เรื่อง Never Ending กันนะครับเชิญชมได้เลยครับ อ๋อนะฮะจบไปแล้วนะครับแหม นะฮะ นอกจากเรื่องนี้นะครับ นอกจากจะได้รางวัลเป็น1 ใน 10แล้วนะฮะเรื่องนี้นะครับยังได้รับรางวัล Best Visual อีกด้วยนะฮะแหมอย่างนี้ต้องถามท่าน commentator แล้วล่ะครับว่า มีเขาเรียกว่านะ อะไรนะครับที่ทำให้พี่ได้มอบรางวัล Best Visual ให้กับ Never Ending ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ทำไมถึงติด1 ใน 10ด้วยนะครับพี่ก็เรียนเชิญพี่อ้อมแล้วก็พี่เบียร์ครับช่วยคอมเมนต์หนังเรื่องนี้หน่อยครับพี่ครับ
ในเรื่อง Creative เดี๋ยวให้คุณเบียร์ตอบแล้วกันเนาะในเรื่องเทคนิคก่อนแล้วกันนะคะ
ก็ ดูตอนแรก ชอบเพราะว่าดูแล้วอารมณ์ดีดีมันกุ๊กกิ๊กมัน ยิบยิบมี detail อะไรที่น่าสนใจกุ๊กกิ๊กดีแล้วก็ ฉลาดในการนำเทคนิคของ Animation 3D เนี่ยมาสื่อสาร ออกมาเป็นภาพให้เราเข้าใจได้อันนี้คือ มันคือความเหมาะเจาะ กับ การใช้สื่อกับ สิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไป นะฮะแล้วก็ น้องขยันมากใส่ทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ในการเล่าเรื่องเนี่ยไม่เชิงว่าจะมีตัวเอกตัวเด่นอะไรมากแต่ สามารถที่จะแทรกมุกตลกเสน่ห์ของการ์ตูนความน่ารักเนี่ยเข้าไปได้ตลอดเวลาก็ดูแล้วเพลินมาก พอดูจบเนี่ยมันก็ด้วยความที่เราก็เป็นมนุษย์นะมันก็แสบๆคันๆดีเหมือนกันดูอารมณ์ดีครับแต่มันก็แหมมันจิกจิกกัดกัดมันก็แสบๆคันๆดีเหมือนกันก็รวมๆแล้วดีฮะมีความกลมกล่อมมีความสมดุล สีเสอดนตรีไปด้วยกันได้ดีหมดครับ
ก่อนคอมเมนต์ขอถามนิดนึงค่ะท่านี้คือท่าอะไรคะ ท่านี้ของมีทุกตัวละครถ้าสังเกตท่านี้
อ๋อ ก็คืออยากให้มันเป็นแบบจุดเด่นของตัวละครแต่ละตัวว่าแบบมันทำอะไรร่วมกันนะครับ ครับ
พี่นิโรธบอกว่าเอาอีกแค่นี้ไม่พอต้องการเอาอีกก็อย่างที่พูดนะคะที่น้องเขาเสนอคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่ต้นนะคะว่ามันคือเรื่องความโลภ ตอนจบอยู่บนสวรรค์ก็ยังจะต้องไปตัดไม้อีกนะคะไม่รู้ว่าเราไม่รู้พวกนี้ขึ้นไปบนสวรรค์ได้ยังไงเพราะอุตส่าห์ทำลายทรัพยากรธรรมชาติหมดไปสักขนาดนั้นก็ เนื้อหา ที่นำเสนอสื่อได้ค่อนข้างตรงนะคะแล้วก็พูดถึงสะท้อนภาพสังคมได้แบบอย่างที่คุณเบียร์บอกว่าแสบๆคันๆดีมากเพราะว่าจริงๆมนุษย์มันมีความโลภมีความโลภไม่มีที่สิ้นสุดคือต้องการไปเรื่อยๆตอนเป็นมนุษย์ถ้ำก็อยากกินอาหารอยากมีไฟ พอมีไฟเสร็จอยากมีบ้านอยากมีอำนาจจนสุดท้ายธรรมชาติก็ลงโทษน้ำท่วมตายไปก็ยังจะไปเอาของที่อยู่บนสวรรค์อีกนะคะอันนี้ก็ต้องฝากนิดนึงเพราะว่าถ้าสังเกตตอนนี้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศของโลกเราก็จะหมดแล้วจะหมดไปเรื่อยๆโลกเราก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ พี่คิดว่า คอนเซ็ปต์แล้วก็การถ่ายทอดออกมาได้ชัดแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะการใช้ดนตรีของเขามันทำให้มันสนุกเหมือนกับเราดูหรือเราเล่นเกมมาริโออย่างที่น้องเบสเขาตั้งแต่ต้นเขาชอบเล่นเกมก็คิดว่าเอาตรงนั้นมาใช้ทำให้เนื้อเรื่องมันลงตัวได้อย่างเหมาะสมมากค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ทั้งคู่มากนะครับ แล้วก็น้องด้วยนะฮะก็แซ่บๆคันๆกันไปนะครับเอาละครับ เราไปดูรางวัลต่อไปนะฮะนี่มีรางวัลติดมาด้วยนะครับกับ Best Social Content นะครับกับเรื่อง The Cube ครับ